สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันนี้นะคะปาก็เตรียมรถส่งมอบนะคะ ให้ลูกค้าค่ะเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งมอบถึงบ้านกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมค่ะว่าเราจะไปส่งมอบที่ไหนนะคะ วันนี้ไปดูกันเลยค่ะ
ลงทางออกเข้าถนนกาญจนาภิเษก เข้าถนนพหลโยธิน
แถม สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่นวนครนะคะ ลูกค้าก็ได้เลิกรับรถนะคะ ก่อนเก้าโมงค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นลูกค้าจากนวนครนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้านะคะ ในการความพึงพอใจในการซื้อรถคันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรถคันแรกเลยใช่ไหมคะพี่ อันนี้พี่จอร์จนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่จอร์จนะคะ ตอนนี้พี่ก็อยู่ที่จุดนี้เนาะค่ะ ก็พี่จอร์จซื้อรถคันนี้เป็นคันแรกนะคะ ความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกนะคะ ในการซื้อรถคันนี้คันแรกเป็นไงบ้างคะพี่ ดีใจแล้วก็ตรงตามสเปคที่ลูกค้าเลือกเลยไหมคะ ค่ะ อันนี้เราก็จัดทรงแต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ลูกรุ่น X Series นะคะ สีขาวนะคะ แต่งแม็กเวลนะคะ แล้วก็โหลดนะคะ หน้าสองหลังสามนะคะ แล้วก็จะมีการติดตั้งท่อนะคะ โดยออกหน้าเพลานะคะ เสียงท่อก็จะไพเราะมากเลย เดี๋ยวเราไปฟังค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ สอบถามปามาได้เลยนะคะ ทาง inbox นะคะทักเพจกันมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการขั้นตอนการปล่อยมอบเอ่อส่งมอบรถนะคะ มาชมกันเลยค่ะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาลาพี่ผาแล้วนะคะ ก็ขอรถคันนี้นะคะ พี่รับมอบไปแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆใช้งาน เดินทางปลอดภัยนะคะคำคุณคำคุณนะคะ พี่ขอบคุณนะคะที่มาซื้อใช้บริการกับปานะคะ แล้วก็เดี๋ยวปาจะดูแลนะคะ ดูแลตลอดเลยค่ะ พี่ไม่ทิ้งแน่นอนนะคะ อย่างนี้ก็ขอสัมภาษณ์ทำความพึงพอใจกับพี่ผาบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะการออกรถคันนี้ เพราะว่าเป็นลูกค้าเพจค่ะอ่าเป็นไงบ้างคะพี่
ค่ะเขาตาม
ตามสเปคอ่ะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปส่งมอบให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปค่ะ บ๊ายบายค่ะ